ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชม อ่าคลิปนี้ก็จะเป็นคลิป เอ ไอ ใช้งานวาดรูปนะครับ ใช้งานฟรี Stable Diffusion นะครับ Web ยู ไอ ซึ่งคลิปก่อนหน้านี้มันเป็นคลิปที่ผมสอน install ตัว Stable Diffusion นะครับ แล้วก็ปรากฏว่าหลายๆคนเนี่ยจริงๆก็เพิ่งมาทำตามกันเอาในช่วงนี้ แล้วก็เกิด error กันมากมายเลยทีเดียวนะครับ ผมก็เลยไปรวบรวม error ต่างๆมา แล้วก็มาพยายามแก้ไขนะครับ มาช่วยกันแก้ไข ก็คือผมก็จะทำการ install แล้วก็ดูว่า error อะไรที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้บ้าง อะไรที่ลืมพูดในคลิปที่แล้วบ้าง แล้วก็เราจะมาต่อกันด้วยเรื่องของ Lora นะครับ Lora คืออะไรเดี๋ยวติดเอาไว้ก่อนนะครับ เรามาทำตาม checklist ที่ผมได้พิมพ์เอาไว้บนหน้าจอนี้กัน อ่า อย่างแรกเลยนะครับ ก็คือ error ที่หลายคนอาจจะเจอก็คือ loop extension เพราะว่าอะไร เพราะว่าผมอะลืมบอกนะครับ หรืออาจจะบอกไว้แต่ว่าไม่ได้แสดงวิธีทำ เพราะฉะนั้นคราวนี้ผมจะเปิดให้ดูว่าต้องลงยังไงนะครับ ให้ทุกคนดาวน์โหลด Visual Studio Installer มานะครับ แล้วก็คลิกเข้าไป แล้วก็กด install ถ้าใครยังไม่ได้ลงมันจะเขียนว่า install นะ ส่วนผมลงไปแล้วก็เลยขึ้นคำว่า modify ทีนี้ก็กดเข้าไปนะครับ แล้วก็คลิกที่ Desktop Development with C plus plus นะ แล้วก็แนะนำว่าถ้ามันขึ้นอะไรมาขึ้นมาบ้างเนี่ย ก็กด install ตามนั้นไปเลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากที่จะเปลืองเนื้อที่ อันนี้ผมคาดเดานะ ผมก็อ่านมาจาก Git ของตัว Loop นั่นแหละ ผมเดาว่ามันต้องการใช้ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ก็คือ เอ็ม เอส วี ซี วี หนึ่งสี่สาม อะไรเนี่ยนะ มันเป็น build tool ทีนี้ทุกคนก็กด install ดู ถ้าเกิดว่าใช้ไม่ได้ก็ลองเปลี่ยนมาเป็น อ่า เหมือนเดิมนะ ก็คือ install ทุกอย่างที่เขาแนะนำนะครับ พอเราลง Visual Studio หมดแล้วนะครับ เราก็ไปดูข้อที่สองกัน ปัญหาที่ผมอาจจะเจออีกนะ ส่วนใหญ่เป็นของ Loop นะครับ แล้วก็ปัญหาที่สองที่เจอก็คือ Loop มันไม่ ไม่โหลดโมเดลนะครับ ไม่โหลดโมเดลก็คือยังไง มัน มันโหลด extension อะไรเสร็จสรรพแล้ว แต่ว่าโมเดลที่มันพยายามจะโหลดเนี่ย มันโหลดจากลิงก์ตายนะครับ เพราะว่าเขาอาจจะ update ไม่ทันหรืออะไรก็ว่าไป ก่อนอื่นนะครับ ให้ทุกคนไปที่เว็บไซต์นี้ครับ Hugging Face อ่า .co แล้วก็ slash model นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า inswapper underscore หนึ่งสองแปด dot อ่า onnx ลงไป แล้วก็อันนี้เป็นวิธีที่ผมไม่ค่อยแนะนำนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้มาจาก อ่า ตัว extension ของ Loop นะครับ แต่ว่าก็เป็นวิธีที่ผมเคยแก้ไขและใช้งานได้นะครับ เป็นวิธีที่ผมไม่แนะนำนะครับ อย่า อย่าทำ อย่า พยายามอย่าทำเลยนะครับ แต่รู้ไง รู้ไง ก็เลยต้องบอกนะ ทีนี้ก็มาดูข้อที่ สาม กันนะครับ ข้อที่ สาม เนี่ยผมจะเจอ error ตอนที่ผมใช้งานนะครับ อ่า Stable Diffusion Web ยู ไอ นะครับ ในช่องของ Extension เมื่อกดที่ install from ยู อาร์ แอล แล้วบางครั้งนะครับ ค้างนะครับ แล้วก็ใช้งานต่อไม่ได้ ต้อง install ใหม่เลยทีเดียวนะครับ ผมก็เลยไปคิดวิธีแก้ไขปัญหามา ก็คือให้ทุกคนนะครับ ดาวน์โหลด extension ใส่ในโฟลเดอร์นี้โดยตรงนะครับ เข้าไปในโฟลเดอร์ extension แล้วก็ อ่า เอาตัว อ่า extension ที่เราต้องการลงเนี่ยใส่ลงไปนะครับ เอามาจากไหนนะครับ ก็คือเอามาจากลิงก์ อ่า อย่างสมมุติว่าผมจะดาวน์โหลด loop ใช่ไหม ผมก็พิมพ์ loop แล้วก็ automatic อ่า one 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 แบบนี้นะครับ อ่า สมมติว่าผมจะเอา extension ตัวนี้ไปลงเองนะครับ ผมก็กดที่โค้ด แล้วก็ดาวน์โหลด as zip นะ แล้วผมก็ไปแตกไฟล์เอาเองนะครับ อ่า ข้อที่สี่นะครับ เมื่อกี้แอบ spoil นิดนึงแล้วก็คือ ให้ลองเปลี่ยนตัว extension เลยนะครับ ก็คือ loop ถ้าใช้ไม่ได้ให้ไปใช้ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า reactor แทน อ่า ขอ copy นะ ไปใส่ใน reactor reactor automatic นะ อ่า เข้าไปเลย มันคือลิงก์นี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์นี้ไว้ใน description ก็ อ่า สองเจ้านี้ก็คือใช้งานเหมือนกันเลยนะครับ ตัวนี้จะผมเดาว่าใหม่กว่า แล้วก็update บ่อยมากกว่านะครับ ลองใช้ดู อ่า ทีนี้ก็จะเป็นเรื่องของ argument นะครับ argument เนี่ยผมทำการ update ไว้ที่ description ของคลิปแรกแล้ว อ่า เรามาดู description กัน ไอ้ตัว error ที่ผมเจอนะครับ เจอครั้งแรกที่มาลองใช้ตัว ซี พี ยู mode ก็คือ อ่า ต้อง ต้องใส่ script torch CUDA test ให้มันนะครับ เพราะว่าตัวโปรแกรมเนี่ยมันจะพยายามไปใช้ torch กับ CUDA ซึ่งมันไม่ได้มีอยู่ใน ซี พี ยู นะครับ แล้วก็ precision full no half อันนี้ก็ลองใส่ด้วยนะครับ อ่า ถ้าเกิดว่ายังไม่หายนะครับ จากการใส่ script torch CUDA คือจริงๆแล้วเพื่อนๆเนี่ยต้อง ต้องพยายามอ่าน error เองนะครับ ต้องพยายามอ่าน error เอง ที่ผมใส่ script torch and CUDA test เนี่ย ก็เพราะว่ามันบอกนะครับ มันบอกใน error ว่าควรจะต้องใส่ อ่า แล้วก็ precision full no half เนี่ย ได้มาจากการ search ใน Google เนี่ยแหละ เพราะว่ามันยังใช้ไม่ได้ มัน มันขึ้น error ประมาณเนี้ย เอาไป search ใน Google ดู แล้วมันก็บอกว่าให้ลองใช้ precision full no half สิ มันหมายความว่าอะไรนะครับ หมายความว่ามันเป็นโหมดของการคำนวณทศนิยม อ่า half คืออะไร half คือเลขทศนิยมที่มีจำนวนทศนิยมน่าจะ หก ตำแหน่ง ถ้าผมจำไม่ผิด อ่า ส่วน precision full เนี่ยมันจะมากกว่านั้น แต่มากกว่าเท่าไหร่เนี่ย ผมก็ไม่ได้จำเหมือนกัน แต่เท่าที่รู้ก็คือ อ่า การ์ดจอบางตัว ซี พี ยู บางตัวเนี่ย มันจะมีปัญหากับการใช้ half precision ซึ่งการกำหนดว่าให้ใช้ precision full no half เนี่ย หมายความว่าบังคับให้ใช้ precision full ในการคำนวณเท่านั้นนะครับ แล้วการ์ดจอกับ ซี พี ยู บางตัวก็จะหายบั๊กนะครับ ก็ใช้งานได้ อ่า ข้อ หก เนี่ยผมเขียนว่า Lora ก็จริงนะ แต่ว่าให้ทุกคนดูก่อน Error นี่ผมเพิ่งเจอเมื่อสักครู่เลย มันเขียนว่า non exception นะครับ แล้วมันก็เขียนว่า มันเขียน error ประมาณนี้ แล้วมันก็บอก มันบอกผมด้วยซ้ำเนี่ยว่าใช้ disable none check ผมก็แค่ทำตามนะครับ ก็คือเอา argument disable none check เนี่ยไปใส่ด้านหน้าเห็นปะ ก็คือให้เพื่อนๆพยายามอ่าน error นั่นแหละ ถ้าเกิดว่ามันเขียนอะไรก็ลองทำตามมาดูก่อนนะครับ เผื่อจะหายแล้วก็ใช้งานได้ปกติ ก็มาเข้าสู่เนื้อหาหลักของเราในคลิปนี้กันดีกว่า นั่นก็คือเรื่องของ Lora นั่นเอง อ่า ถ้าเป็นโมเดลหลักเนี่ยมันจะเขียนว่า checkpoint เห็นไหมครับ อ่า โมเดลหลักพวกนี้ก็คือ checkpoint อย่างเช่นอันที่ผมดาวน์โหลดไว้นะครับ เนี่ยครับ มันจะมี realistic เนี่ยคือโมเดลหลักที่เราจะใช้ในการสร้างรูปนะครับ ซึ่งโมเดล Lora เนี่ยผมเรียกมันว่าโมเดลรองแล้วกัน เป็นแนวของรูปที่เราอยากจะให้มันเป็นนั่นเอง อืม สมมติว่าผมพิมพ์คำว่า car แล้วผมต้องการให้อ่ารูปร่างลักษณะหน้าตาผมออกมาคล้าย car ที่สุด มันมีคนทำเอาไว้นะครับ ให้ใช้โมเดลตัวนี้สิ อ่า มันทำมาให้แล้ว ถ้าเกิดว่าเอานายเอาไปใช้กับโมเดลนาย แล้วก็นายจะออกมารูปร่างหน้าตาคล้ายๆกันนะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดมานะครับ แล้วก็ไปใส่ในโฟลเดอร์ อ่า เข้ามาที่โฟลเดอร์นี้นะครับ โมเดล Lora แล้วก็เอาโมเดลที่เป็น Lora ใส่เข้าไปนะ ทีนี้เราก็มาลองใช้งานนะครับ ตัว Lora แล้วก็ตัว Checkpoint เนี่ย บางตัวที่เขาตั้งใจทำนะ เขาก็จะมีตัวอย่างรูปแล้วก็มี prompt ตัวอย่างให้ดูเลยว่าเขาใช้อะไรบ้าง อย่างตัวนี้เนี่ยถ้าผมอยากได้รูปทางขวามือเนี่ย ผมกดเข้าไปดูซิ อ่า ผมก็สามารถที่จะ copy มาแล้วก็ใส่ได้เลยนะครับ แล้วก็ Negative Prompt ใช้อะไร อ่า Simpler ใช้อะไร Seed ใช้อะไร Seed เนี่ยสำคัญนะ แต่ Simpler เนี่ยเราจะเปลี่ยนก็ได้นะครับ ไม่ต้องเหมือนก็ได้ ตัวโมเดลเนี่ยก็ไม่ต้องเหมือนก็ได้นะครับ อย่างผมใช้ Magimic Realistic นะครับ อันนี้เขาใช้อะไรก็ไม่รู้เนี่ย จะใช้ตามเขาก็แล้วแต่ อ่า Seed มาใส่ ต่อไปก็คือเราอยากให้หน้าเหมือนเราใช่ไหม เราต้องเอาไปทำมีม เราก็ ใส่ ใส่ Reactor นะครับ กด Enable ด้วยนะครับ เลือกรูปเราใส่เข้าไป อันนี้เป็นรูปหน้าปกที่ทำไว้แล้วนะครับ อ่ะ กดเข้าไป เลื่อนลงมาครับ อันนี้เป็น Code Former Weight นะครับ ก็คือมีไว้ Restore หน้าตอนที่ทำการสร้างรูปนั่นเอง เพราะเวลาสร้างรูปเนี่ย ถ้าเป็นรูปที่หน้ามันซูมอยู่ไกลๆเนี่ย หน้ามันจะเละๆนะครับ เขาก็เลยใส่ฟังก์ชัน Code Former ขึ้นมาเพื่อ Restore หน้าตานะ อ่า ทีนี้เราก็เช็คตัวโมเดลว่ามันมันโหลดมาให้ครบไหมนะ กดที่ setting อ่า มันมี inswapper แล้วเรียบร้อยนะ มันโหลดมาแล้วนะครับ เราก็กด generate ได้เลยนะ อ่า ทีนี้ก็รอไปนะครับ อันนี้ก็คือผลงานที่เราได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ อ่า เบลอแถวๆตรงหน้าอกหน่อยก็แล้วกันนะ กลัวโดน อ่า ติดเหลืองติดอะไรนะ ผมก็ไม่เคยโดนหรอก แต่ว่าก็กันไว้ดีกว่าแก้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ argument ที่ใช้ ซี พี ยู นะครับ ใช้เวลากี่นาทีก็ดูนะ เก้า นาที ห้าสิบ วินาทีนะ ก็ ก็นานหน่อย แต่ว่าก็ใช้งานได้ใช่ไหมล่ะ อืม เราไม่มีการ์ดจอเราก็ใช้แบบนี้ไปนะครับ ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ใน อี พี หน้า ถ้าผมไปเจออะไรที่น่าใช้เอามาฝากมาฝังกันนะครับ ก็ลาไปก่อน หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ สวัสดีครับ